อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Channel melayu eiei ภาษามลายูง่ายนิดเดียวที่เหลือยากหมด ใน อี พี ที่แล้วนะครับเราได้รู้จักว่าภาษามลายูนั้นคืออะไร ใน อี พี นี้เนี่ยเรามาดูกันนะครับว่าภาษามลายูมีอักษรหรือพยัญชนะอะไรบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้วคอมเมนต์ว่าลุย สำหรับอักษรนะครับหรือพยัญชนะในภาษามลายูเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน ยี่สิบหก ตัวนะครับเหมือนภาษาอังกฤษเลย แต่ภาษามลายูเนี่ยก็คือภาษามลายูนะครับแต่จะใช้อักษรเดียวกันกับภาษาอังกฤษนั่นเอง ผมจะทำการเทียบเสียงนะครับระหว่างภาษามลายูและภาษาไทยนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยต่างกันยังไงออกเสียงยังไงคำแรกเลยนะครับ A เทียบในภาษาไทยนะครับก็คือสระอะหรือสระอา ตัวอย่างเช่นอานะแปลว่าลูก B เทียบในภาษาไทยเนี่ยก็คือบอใบไม้ ตัวอย่างเช่น บาจู แปลว่าเสือเอ้ยเสือเหรอเสื้อ ตัว C เทียบในภาษาไทยก็คือจอจาน ตัวอย่างเช่น จาวัน แปลว่าถ้วย D เทียบในภาษาไทยก็คือดอเด็ก ตัวอย่างเช่น down แปลว่าใบไม้ E เทียบในภาษาไทยก็คือสระเอ หรือสระเอ ตัวอย่างเช่น เอิมปัด แปลว่าสี่ F เทียบในภาษาไทยก็คือ for fun ตัวอย่างเช่น fajar แปลว่ารุ่งอรุณ G เทียบในภาษาไทยก็คือขอระฆัง ตัวอย่างเช่น กาจะแปลว่าช้าง H เทียบในภาษาไทยก็คือฮอนุฮูก ตัวอย่างเช่น ฮูตัน แปลว่าป่า I เทียบในภาษาไทยก็คือสระอิ หรือสระอี ตัวอย่างเช่น อีกัน แปลว่าป่า J เทียบในภาษาไทยก็คือ ยอผู้หญิง ตัวอย่างเช่น จาลัน K เทียบในภาษาไทยก็คือกอไก่ ตัวอย่างเช่น kertas แปลว่ากระดาษ L เทียบในภาษาไทยก็คือลอลิง ตัวอย่างเช่น ลาลัด แปลว่าแมลงวัน M เทียบในภาษาไทยก็คือมอม้า ตัวอย่างเช่น manusia แปลว่ามนุษย์ N เทียบในภาษาไทยก็คือนอหนู ตัวอย่างเช่น nanas แปลว่าสับปะรด O เทียบในภาษาไทยก็คือสระโอ หรืออ ตัวอย่างเช่น orang แปลว่าบุคคล P เทียบในภาษาไทยก็คือปอปลา ตัวอย่างเช่น pantai แปลว่าชายหาด Q เทียบในภาษาไทยก็คือกอไก่ ตัวอย่างเช่น กุรบาน แปลว่าเสียสละ R เทียบในภาษาไทยก็คือรอเรือ ตัวอย่างเช่น โรตี แปลว่าขนมปัง S เทียบในภาษาไทยก็คือซอโซ่ ตัวอย่างเช่น ซาบุน แปลว่าสบู่ ตัว T เทียบในภาษาไทยก็คือตอเต่า ตัวอย่างเช่น ตูฮัน แปลว่าพระเจ้า U เทียบในภาษาไทยก็คือสระอุ หรือสระอู ตัวอย่างเช่น อูลัรแปลว่างู V เทียบในภาษาไทยก็คือวอแหวน ตัวอย่างเช่น van แปลว่ารถตู้ W หรือ W เทียบในภาษาไทยก็คือวอแหวน ตัวอย่างเช่น วานิตา แปลว่าผู้หญิง X เทียบในภาษาไทยก็คือซอโซ่ ตัวอย่างเช่น X-ray แปลว่ารังสี X Y เทียบในภาษาไทยก็คือ ยอยักษ์ ตัวอย่างเช่น ยาติม แปลว่าเด็กกำพร้า Z เทียบในภาษาไทยก็คือซอโซ่ ตัวอย่างเช่น ไซตุน แปลว่าลูกมะกอก โอเคนะครับ นี่ก็คืออักษรและพยัญชนะในภาษามลายูนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบหก ตัว เหมือนภาษาอังกฤษเลย แต่มีแค่บางตัวนะครับที่ออกเสียงไม่เหมือนกันนั่นเอง หวังว่าเราจะได้เรียนรู้แล้วว่าอักษรและพยัญชนะภาษามลายูนั้นมีอะไรบ้างนะครับ ใน อี พี ต่อไปเนี่ยเรามาเรียนรู้นะครับว่าภาษามลายูเนี่ยมีสระอะไรบ้าง เวลาจะใช้สะกดคำเนี่ย และมีสระเดี่ยวและสระผสมนั้นมีอะไรบ้างนะครับ แต่ยังไม่จบนะ และยังมีพยัญชนะเดี่ยวกับพยัญชนะผสมอีก โอ้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ เรามาเรียนรู้ใน อี พี ต่อไปนะครับ แล้วถ้าชอบเนี่ยก็ฝากไลค์ คอมเมนต์ แชร์ และอย่าลืมกด sub กดกระดิ่ง กดให้หมดๆเลยนะครับ แล้วเจอกันครับผม เพราะภาษามลายูง่ายนิดเดียวที่เหลือยากหมด